สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ วันนี้ก็เช้าวันพุธที่ 14 กันยายน 2565 นะครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมทุเรียนมูซันคิงครับ มูซันคิงต้นนี้อายุ 2 ปีครับ ถ้าผมจำไม่ผิดก็ราวๆสัก 2 ปี ซึ่งการเสียบข้างของผม ดูครับ รอยต่อของการเสียบข้าง เพื่อนๆครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรอยสะดือนะฮะ รอยสะดือที่ผมแกะออกไปแล้ว ในส่วนของการตัดยอดต้นทุเรียนพื้นบ้าน มันก็จะเป็นสะดือใช่ไหมครับ แล้วมันก็หลุดไปแล้วครับ ตอนนี้ก็กลมกลืนกลายเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะครับ ซึ่งอนาคตมันก็จะตรงขึ้นไปเลยครับ เป็นเนื้อเดียวกัน เรามาดูนอกทรงพุ่มกันนะครับ ผมทำการตัดแต่งกิ่งไปราวๆสักไม่น่าจะเกิน 1 เดือนนะครับ แล้วก็มันก็ออกยอดใหม่เลย เห็นไหมครับเพื่อนๆครับ อาจจะโฟกัสไม่ค่อยชัดนะ มันก็ออกยอดใหม่เลยครับ มูซันคิงเขาจะเดินยอดเร็วมากครับ รอบยอดของมันจะเร็ว สูงก็ประมาณสัก 3 เมตรกว่าๆเนาะ เพราะว่าผมทำการตัดยอดไป 2 ครั้งแล้วครับ ก็ไม่มีอะไรครับก็ให้เพื่อนๆมาชมว่า รอยต่อของการเสียบข้าง มันจะกลมกลืนเร็วครับ เนื่องจากมันเป็นพันธุ์เดียวกันเนาะอาจจะเป็นพันธุ์พื้นบ้านเดียวกัน เป็นกิ่งพันธุ์มูซันคิงครับ แล้วก็เป็นกิ่งพันธุ์พื้นบ้าน รอยต่อของมันก็จะไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่ ไม่เหมือนกับหมอนทองนะครับ มาดูอีกหนึ่งต้นกันครับเพื่อนๆครับ ต้นนี้ก็มูซันคิงเช่นกันครับ อายุก็ราวๆรุ่นเดียวกันครับกับต้นแรกเมื่อกี้อายุก็ราวๆสัก 2 ปี ถึงทีนี้ผมมาตัดกิ่งที่มันต่ำครับ ห่างจากพื้นดินก็ประมาณสัก 90 เซน 80 เซน 90 เซน ซึ่งมันกิ่งมันต่ำครับ กิ่งมันห้อยลงเกือบติดพื้นเลยครับ เนี่ยครับรอยต่อของการเสียบข้างทุเรียนมันก็เป็นเนื้อเดียวกันแล้วเนาะ เห็นไม่ค่อยเห็น ไม่ค่อยจะเห็นได้ชัดครับ เห็นไหมครับ เป็นเนื้อเดียวกัน ลำต้นก็เสมอกันครับ ก็พาเพื่อนๆมาชมนี่ครับ เป็นกิ่งที่ผมตัดทิ้ง หนักใช้ได้ครับ การถือเห็นไหมครับ มันหน่วงไปหนักมากครับ เราถือได้ไม่นาน มันจะเป็นอยู่ข้างเดียวครับ เนื่องจากผมทำเป็นต้นคู่เนาะกับต้นนี้ทำเป็นต้นคู่แล้วกิ่งทางนี้มันไม่ค่อยออก มันจะหน่วงมาทางฝั่งทางนี้ครับ ปามาดูหมอนทองต้นนี้ อายุก็จะครบ 3 ปีแล้ว 16 กันยาปี 62 ก็อีกสัก 2 วันเนาะก็จะครบ 3 ปี มาดูรอยต่อกันครับ สูงประมาณสัก 80 เซนรอยต่อมันเห็นได้ชัดเลยครับ เนื่องจากเป็นกิ่งพันธุ์กิ่งไม้เนื้ออ่อนครับ กิ่งพันธุ์หมอนทองเป็นไม้เนื้ออ่อน แล้วก็กิ่งทุเรียนบ้านเป็นกิ่งไม้เนื้อแข็งนะครับ ก็2หยิบมือแล้วครับ อายุก็ 3 ปีเนาะ มันจะใหญ่ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมาดูรอบทรงพุ่มด้านนอกกัน ก็ทำการตัดยอดไป 2-3 ครั้งแล้วเนาะ ใบก็เขียวเข้มมากครับ อาจจะทับแสงกับต้นทุเรียนหมอนทองต้นใหญ่นี้เนาะอายุ 5 ปีกว่า 6 ปี แสงมันก็จะลงมาทางนี้แล้วมันจะทับกับต้นนี้ครับ มันจะเหลื่อมๆกันสักหน่อยนึง การปลูกในลักษณะนี้ก็ไม่เป็นผลดีในอนาคตครับ เนื่องจากแสงมันลงไม่เต็มที่สำหรับต้นนี้ แต่กิ่งมันก็ใหญ่โอเคนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณนิ้วครึ่งแล้ว กิ่งแขนงมัน อันนี้ก็ประมาณนิ้วหนึ่งเนาะ นะครับ ผมก็ไว้กิ่งไม่เยอะครับ ประมาณสัก 15 กิ่ง เห็นจะได้ กิ่งมันก็ใหญ่ พอสมควรครับ ไม่แน่นะครับ เราอาจจะมีลุ้นเห็นดอกกัน ในปีนี้ครับ มาดูอีกหนึ่งคู่ครับ เป็นต้นทุเรียนหมอนทองเสียบข้าง สูงประมาณสัก 60 เซน ต้นนี้ 60 เซน ต้นนี้ประมาณ 70 เซนนะครับ ก็เห็น ได้ว่ารอยต่อมันเห็นได้ชัดครับ นะครับ รอยต่อ เพราะมันเป็นกิ่งพันธุ์หมอนทองข้างบน เป็นกิ่งพันธุ์ที่เราเลือกแล้ว เป็นกิ่งพันธุ์หมอนทอง ส่วนข้างล่างเป็นทุเรียนพื้นบ้าน ก็เสริมขาเรียบร้อยเนาะ 2 ขา ส่วนต้นนี้เสริมขาขาเดียว ก็รอยต่อมันสูงจากพื้นดินก็ 70 เซนครับ มันจะเห็นรอยต่ออย่างชัดเจน เดี๋ยวอีกสักไม่น่าจะนานครับ ต้นนี้ก็ต้นคู่ อายุปีกว่าเกือบ2 ปีแล้วครับ ก็ความใหญ่ของมันก็ประมาณนี้ โอเคครับ คลิปนี้ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมครับ ก็ไม่มีอะไรมากพาเพื่อนๆมาชมว่ารอยต่อของมัน ในส่วนของกิ่งพันธุ์หมอนทองและกิ่งพันธุ์มูซังคิง ความกลมกลืนของมันจะประมาณไหน ในช่วงอายุระหว่าง 2 ปีครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปนี้ขอบคุณครับ